การุด้าพยาครุฑซุปเปอร์ริชสวัสดีค่ะ คำแปลบทสวดพระมหาจักรพรรดิ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จากนี้ตั้งจิตให้มั่น แล้วกล่าวนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พุทธังอาราธนานังกโรมิ ข้าพเจ้าขออาราธนาซึ่งพระพุทธเจ้า ธัมมังอาราธนานังกโรมิ ข้าพเจ้าขออาราธนาซึ่งพระธรรมเจ้า สังฆังอาราธนานังกโรมิ ข้าพเจ้าขออาราธนาซึ่งพระสงฆ์เจ้า คาถาหลวงปู่ทวด น้อมระลึกถึงหลวงปู่ทวดแล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชคซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ คาถาหลวงปู่ดู่ น้อมระลึกถึงหลวงปู่ดู่ แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพรหมปัญโญโพธิสัตว์ บทสวดมหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธไตรรัตนญาณ ศีลสมาธิปัญญา คือญาณอย่างรู้ ไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญาธรรมดา แต่เป็นสุดยอดของศีลสมาธิปัญญา เพราะว่ามีคำว่าพระพุทธนำหน้าคำว่าไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สมบัติจักรพรรดิ จักแก้ว เกือกแก้ว ลูกแก้ว ม้าแก้ว พระขันแก้ว ศีสหัสสะสุธันมา ศีสะ แปลว่าความคิด หัสสะ แปลว่ามือ หมายถึงการกระทำ สุธัมมา คือการรู้ทั้งสามโลกธาตุ รวมความคือ การคิดและลงมือทำ จนรู้ทั่วทั้งสามโลก พุทโธ ธัมโม สังโฆ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ยะถาพุทธโมนะ พระศรีอริยเมตไตร พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาพระรัตนตรัย อัคคีทานังวรังคันธัง อันตรายทั้งหมดทั้งมวลไม่เกิด สีวลีจะมหาเถรัง โชคลาภ ธุรกิจการงาน อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมิ บูชาทั้งหมดทั้งมวลในพระพุทธศาสนา สัพเพพุทธา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพเพธัมมา ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งหลาย สัพเพสังฆา ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ทั้งหลาย พลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ด้วยอำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งพระอรหันต์เจ้ารักษา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน พุทธังอธิษฐามิ ข้าพเจ้าขออธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้า ธัมมังอธิษฐามิ ข้าพเจ้าขออธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระธรรม สังฆังอธิษฐาน ข้าพเจ้าขออธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ และทำสมาธิ เรียกพระเข้าตัว หรือการอัญเชิญบารมีพระเข้ามาไว้ในจิต กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ